ยุคนี้ คิดได้เท่าไหร่จัดให้เต็ม จัดให้เต็มกว่าที่คิดได้อีก1เท่าตัว คือถ้าไม่ไหวถอยให้เร็วแล้วเปิดตัวใหม่ เปิดตัวใหม่หมายถึงว่าสินค้าเก่าแต่เปิดตัวใหม่นะ ลูกค้าจะเชียร์ลูกค้าด้วยกันเอง จะไม่มีละ คือคนขายพูดอะไรอ่ะ จะไม่ได้มีน้ำหนัก เท่ากับลูกค้าเป็นคนพูด สมัยก่อนเนี่ย เวลาเราจะยิงโฆษณาเนี่ยง่ายๆถูกไหมออกสินค้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ยกดยิงโฆษณาทันทีเฮ้ยวิธีนี้สมัยก่อนเนี่ยดีมากนะคือคนเราเนี่ยผมใช้คำนี้นะเวลาเราจะเปิดธุรกิจเนี่ยเราแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะนี่คือสมัยก่อนถูกปะ จะเปิดธุรกิจใหม่จะเปิดสินค้าใหม่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย มาปุ๊บมีสินค้ากดถ่ายรูปยิงโฆษณา ถ้ามันติดคุณทำยังไงถ้ามัน work ถ้ามันติดคุณก็อัดงบเพิ่มขึ้นแล้วก็จ้างแอดมินมาตอบให้เร็วแพ็คของส่งอาจจะเก็บเงินปลายทางหรืออะไรก็ว่ากันไปนั่นคือสมัยก่อน เป็นสมัยที่เรียกว่าเตรียมสินค้ามาปุ๊บ ถ่ายรูปปั๊บ ลอง test ตลาดปุ๊บ ถ้ามัน work ยิงโฆษณาตุ่ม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 แล้วสเกลรัวๆเลยอันนี้สมัยก่อนถูกป่ะ สมัยนี้ล่ะอาจารย์ ไม่เหมือนกันเลย สมัยเนี้ย คุณต้องทำยังไงก็ได้ ให้แฟนคลับ ให้กลุ่มเป้าหมายให้คนที่เขาติดตามคุณอยู่เป็นกระบอกเสียงให้คุณให้ได้ คุณต้องมีการโหมโลม เข้าใจคำว่าโหมโลมป่ะ ต้องมีการแบบสมมติคุณอยากจะเป่าถ่านให้ไฟมันแรงๆคุณก็ต้องไปเป่าฟู่ฟู่ฟู่นึกออกป่ะคุณต้องเป่า คุณต้องโหมโลมให้มันมีพลังขึ้นมาก่อนให้ไฟมันลุกขึ้นมาก่อนหมายความว่า ถ้าคุณจะรันธุรกิจตัวหนึ่งนะ คุณกะว่าธุรกิจตัวเนี้ยอยู่1ปีแน่นอน Product Life Cycle เนี่ยต่ำๆเลยอยู่1ปี แสดงว่าคุณต้องมีจุด เล้าเนี่ย3เดือน จริงๆคุณต้องจัดกิจกรรมเนี่ยก่อนที่คุณจะเปิดตัวสินค้าใหม่นะ3เดือน ให้คิดไปเลยประมาณ 25% น่ะใช้เวลาประมาณ 25% ก่อนเปิดกิจการใหม่ก่อนเปิดสินค้าใหม่คือผมใช้คำนี้เลยนะใช้เซนส์ก็ได้ใช้คำนี้เลย ถ้าเวลาคุณจะเปิดกิจการใหม่ แล้วคุณรู้สึกว่า คุณเร่งไฟไม่ขึ้นคุณพยายามกระพือไฟแล้วนะโอ้โหกระพือยังไงไฟมันก็ไม่ขึ้นว่ะ คือคุณจะมีกลุ่มแฟนคลับใช่ป่ะคุณจะมีกลุ่มลูกค้าเก่าใช่ป่ะคุณจะมีกลุ่ม potential customer ใช่ไหมแหมดูละกลุ่มเนี้ยจงรักภักดีเหลือเกินยังไงก็ work แต่ถ้าคุณแบบสมมุตินะคุณร้องเย่เย่ เขาร้องกลับมาเย่เย่เฮ้ยอย่างนี้โอเคเฮ้ยอย่างนี้มีอนาคตสมมุติคุณ ถามไปอ่ะเนี่ยพี่จะออกสินค้าตัวเนี้ย ชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเฮ้ยชอบพี่โอ้โหโอเคเลยแบบ feedback แบบคึกคักเลยอ่ะ ตัวเนี้ยคุณเปิดได้ คราวนี้คุณก็แค่หากิจกรรมมาโหมลง หากิจกรรมลดแลกแจกแถม meeting อะไรก็ตามโรดโชว์อีเวนต์พยายามหากิจกรรมที่มันไม่ซ้ำกันแต่ละปีห้ามซ้ำกันนะต้องเล่นมุกใหม่ตลอดนะทั้งชื่อกิจกรรมทั้งชื่อสินค้าทั้ง grand opening คือผมใช้คำนี้เลยอะ ยุคนี้ คิดได้เท่าไหร่จัดให้เต็ม จัดให้เต็มกว่าที่คิดได้อีกหนึ่งเท่าตัว คือถ้าไม่ไหวถอยให้เร็วแล้วเปิดตัวใหม่ เปิดตัวใหม่หมายถึงว่าสินค้าเก่าแต่เปิดตัวใหม่นะ คืออย่างที่ผมบอกอะ มันเป็นยุคที่ต้องโหมโรมมาก่อนมันต้องจุดไฟมันต้องจุดกระแสมาก่อนเพราะยุคนี้เราเรียกกันว่า advocacy หมายความว่าอะไรหมายความว่าลูกค้าจะเชียร์ลูกค้าด้วยกันเอง จะไม่มีละคือคนขายพูดอะไรอ่ะจะไม่ได้มีน้ำหนัก เท่ากับลูกค้าเป็นคนพูด ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณทำให้ลูกค้าเชียร์กันเองได้เมื่อไหร่คุณจะเป็นผู้ชนะคือคุณต้องเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มแรกๆเนี่ยที่เขาเรียกว่า innovator และ early adopter เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่อยากรู้สึกผิด สมมติเวลาคุณช้อปปิ้งอะไรมาแล้วแฟนคุณบอกว่าเธอซื้อมาทำไมมันไม่เห็นมีประโยชน์เลย คุณจะพยายาม defend แบรนด์นั้นคุณจะพยายามแบบเฮ้ยไม่จริงๆมันมีประโยชน์มากเลยนะมันดีอย่างนี้1 2 3 4เพราะคุณไม่รู้สึกเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากผิด ดังนั้นเนี่ยถ้าแบรนด์นั้นเนี่ย เขาสามารถสร้างกระแสได้ เขาสามารถทำให้คนจำนวนมาก รู้สึกเหมือนกันได้ว่าเฮ้ย ฉันตัดสินใจถูก ฉันตัดสินใจถูกเวลาใครพูดอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็จะพูดได้เลยว่าเนี่ย อาจารย์ตียังซื้อเลยตัดสินใจไม่ผิดหรอกอาจารย์ตีก็ตัดสินใจอย่างนี้เหมือนกันเหมือนเนี่ย DJI ไมค์เนี่ยเอ้ยสมมติแฟนคุณด่าก่อนเลย 13,000 บ้าบอใช่ป่ะคุณก็บอกเลยอาจารย์ตีก็ซื้ออาจารย์ตีเขาบอกเลยว่าตัวเนี้ย เสีย 13,000 หาได้เป็นล้านสมมติเฉยๆนะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> ตูมีพวกตูมีพวกนี่แหละนี่แหละผมถึงบอกไง ถ้าคุณจะออกสินค้าใหม่ สำคัญที่สุดคือคุณโหมลงได้หรือยังคุณจัดอีเวนต์ได้ไหมคุณสร้างกระแสไหมและจุดไฟติดไหมวัดผลยังไงจารย์ความรู้สึกประสบการณ์และ gut feeling คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าตอนนี้คุณควรจะเปิดตัวสินค้าใหม่หรือไม่ควรจะเปิดตัวอย่าฝืนความรู้สึกของตัวเองเพราะเรื่องพวกนี้หลอกกันไม่ได้ ขอแนะนำคอร์สหลัก TheBiz นะฮะ คอร์สที่ผมอาจารย์ตีสอนมาเองโดยตลอด 16 ปีเต็ม เน้นการปฏิบัติหน้าคอมพิวเตอร์ คุณเอาโน้ตบุ๊กมา เรามาลุยกันเลย ผมจะสอนด้วยใจและเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะสอนได้ เน้นการยิงโฆษณาทุกประเภท ที่จำเป็นต้องรู้ต่อจากนี้ไปอีก 6 ปีข้างหน้า ทั้ง Facebook Google TikTok YouTube SEO เขียนบทความเขียนคอนเทนต์ แต่เป็นเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่ทั้งหมด บอกเลยว่าไม่เข้าใจตรงไหนยกมือถาม ไม่เข้าใจตรงไหนมีพี่เลี้ยงประกบ และมีวิดีโอย้อนหลัง รวมถึงอัปเดตทุกเดือน ที่สำคัญมี connection อยู่กับเพื่อนๆกันไปตลอดในไลน์กลุ่ม เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความ คนส่วนใหญ่ที่ทำอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็เคยเรียนคอร์สนี้กันแล้วทั้งนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ทักไลน์ @TheBiz แล้วมาเจอกันที่สถาบันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ